สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับ วันนี้ก็ออกมาอัปเดตนะครับกับข้าวหอมแม่โจ้เก้าสิบปีครับพี่น้อง ให้พี่น้องตัดสินใจเบิ้งนะครับ หลังจากสู่หนาวน้ำกันสองเดือนเต็มๆนะครับ เหลืองกล้วยแล้วครับ คาดว่าบ่เกินอีกสองสัปดาห์น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ แปลงนี้ก็สิให้แก่ที่สุดพี่น้อง เพื่อสิเอาไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะครับ นี่ นี่คือลักษณะนะครับของรวงนะครับพี่น้อง อ่า เหลืองกล้วยครับ บ้านเขาเอิ้นว่าเหลืองกล้วยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เหลืองปนเขียวแบบนี้เหลืองกล้วย ถ้าเขาจะกินนะครับ พี่น้อง สำนีพอเกี่ยวแล้วครับ แต่ว่าเขาสิเอาเห็ดพันธุ์เนาะ สิให้แก่จัดมากกว่านี้ครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่งนะครับ เป็นข้าวเหนียวพื้นนุ่มนะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมนะครับ อายุเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสามสิบ วันครับ กับข้าวหอมแม่โจ้ครับ